สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเบนจะพามาชมสวนผลไม้วิวภูเขาเป็นสวนมะม่วงพันธุ์ทองดำนะครับอยู่ใกล้กับโรงเรียนนายร้อยจปรเห็นวิวทิวเขาอย่างสวยงามเลยนะครับจากบริเวณท้ายแปลงที่ดินของเราแปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนครับบนเนื้อที่4ไร่1งาน25ตารางวาอยู่ในตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกราคาเจ้าของขายอยู่ที่ 6,500,000 บาทราคานี้รวมโอนด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับท้ายแปลงที่เห็นบริเวณโซนนี้เนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยนะครับวิวทิวเขาเนี่ยโซนด้านหลังเนี่ยที่เห็นเนี่ยตรงนี้เรียกว่าเขาชะโงกนะครับก็จะอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟด้วยถนนหน้าแปลงที่ดินของเราเป็นถนนคอนกรีตครับระบบประปาไฟฟ้ามีพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับบรรยากาศเนี่ยดีครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศการเดินทางสะดวกอยู่ในเขตชุมชนใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวรีสอร์ทและร้านอาหารมากมายนะครับใกล้กับโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับมีโรงพยาบาลสนามกอล์ฟปั๊มปตท PT7 ตลาดนัดแล้วก็ร้านอาหารนะครับอยู่ในรัศมีเนี่ย 4-7 กิโลเมตรเข้าจากถนนหลัก4เลนถนนสุวรรณศรนะครับด้านหน้าปากซอยนะครับมีเซเว่นระยะทางเพียง 6.5 กิโลเมตรเท่านั้นตัวเมืองนครนายกโรงพยาบาลนครนายกสถานีตำรวจศูนย์การค้านะครับอยู่ในรัศมี 13-15 กิโลเมตรและทางฝั่งตัวอำเภอบ้านนานะครับตลาดสดโรงพยาบาลบ้านนาสถานีดับเพลิงสถานีตำรวจอยู่ในรัศมี 8-10 กิโลเมตรจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางเพียง 77 กิโลเมตรเท่านั้นไปครับเดี๋ยวเบนพาไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินแล้วก็โซนด้านหน้าครับที่ติดถนนสาธารณะกันต่อเลยครับ
ครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเบนซ์จะพามาชมสวนผลไม้วิวภูเขาครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ จากบริเวณในแปลงที่ดินของเรา ตอนนี้เบนซ์อยู่ในตำบลศรีกลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ บนเนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา มีที่งอกเนี่ยประมาณ 2-3 งานนะครับ อยู่โซนบริเวณด้านหลังซึ่งเป็นในส่วนของลำรางเก่า นี่ครับ ด้านหลังครับเป็น สวนมะม่วงครับพันธุ์มะม่วงพันธุ์ทองดำนะครับ มีราวๆ70 ต้นแล้วก็ไม้ผลไม้อื่นๆนะครับ อยู่บริเวณในแปลงของเรานะเกือบจะเต็มพื้นที่เลยนะครับ 4 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา ราคาเจ้าของขายอยู่ที่ 6,500,000 บาท แปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 โฉนดครุฑแดงภูเขาที่เห็นตรงนี้นะคะเรียกว่าเขาชะโงกนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเองนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับ เข้าจากถนนหลักนะครับ เส้นหน้าโรงเรียนเตรียมทหารเข้ามาเพียง 350 เมตรเท่านั้น นะครับแล้วก็อยู่ห่างจากประตูโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยเพียง650 เมตรได้เห็นวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับที่สวยนะครับมีเพื่อนบ้านประปาไฟฟ้ามีพร้อมเรียนหน้าแปลงที่ดินด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ รถยนต์สวนกันได้สบายๆนะครับแล้วก็นี่บรรยากาศที่ดินของเรานะครับนี่ครับบรรยากาศบริเวณภายในแปลงที่ดินของเรารั้วรอบขอบชิดนะครับ มะม่วงพันธุ์ทองดำนะครับเป็นพันธุ์โบราณนะครับเจ้าของเนี่ยล้อมรั้วแปลงที่ดินไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รูปแปลงที่ดินก็ค่อนข้างสวยงามนะครับบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากๆบนเนื้อที่4ไร่1งาน25ตารางวาโซนด้านหลังมีที่งอกประมาณ 2-3 งานด้วยกันนะครับ แปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 โฉนดครุฑแดงถูกต้องนะครับใกล้กับโรงเรียนเตรียมทหารนะครับอยู่ในเขตชุมชน ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำน้ำตกนะครับสนามกอล์ฟ มะม่วงพันธุ์ทองดำโบราณนะครับมีราวๆถึง70ต้นด้วยกันนะครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับร่มรื่น เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อเอาไว้ปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับ ก็จะได้ฟีลแบบนี้เลยครับจากบริเวณทางเข้ามานะครับก็จะเป็นมะม่วงครับสองข้างทางนะตลอดแนวนะครับ แต่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบริเวณด้านหลังเนี่ยที่เห็นวิวเขาเนี่ยเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆกันอีกทีนึงนะครับ ยาวไปจนสุดฝั่งนู้นเลยครับก็ตรงนู้นก็จะเป็นในส่วนของสนามกอล์ฟเขาชะโงกนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆบรรยากาศร่มรื่นบรรยากาศดี นะครับภายในแปลงที่ของเรานะครับร่มไม้เยอะนะครับ ล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบริเวณด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับติดถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างนะครับประมาณ35เมตรเห็นวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โรงเรียนเตรียมทหารนั่นเองนะฮะเข้าจากถนนหลักนะครับ เส้นหน้าโรงเรียนเตรียมทหารเข้ามา350เมตรครับ มีไฟทางนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับประปาไฟฟ้ามีพร้อมหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นสวนมะม่วงนะครับมะม่วงพันธุ์ทองดำนะครับ ถนนเนี่ยรถยนต์สวนกันได้นะครับสบายเลยนะครับ นี่ฮะรถยนต์กำลังมาพอดีนะ รถยนต์สวนกันได้สบายนะครับ ไฟฟ้ามีพร้อมนะครับประปามีพร้อมที่ดินไม่ต่ำกว่าถนนนะไม่เยอะนะครับนิดเดียวนะครับ แล้วก็ เป็นดินเดิมนะครับ ที่ดินน้ำไม่ท่วมวิวเขานะครับ ประปาไฟฟ้ามีพร้อม ปลูกบ้านนะครับทำบ้านพักตากอากาศได้สบายๆเลยนะครับ ด้านหน้ากว้างนะครับ ติดถนนเนี่ยประมาณ 35 เมตรถึง 37 เมตร โดยประมาณนะครับ บรรยากาศดี อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ เขตชุมชนใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวใกล้สนามกอล์ฟนะครับอ่างเก็บน้ำน้ำตกนะครับ ไม่ไกลมากนักนะครับ บ้านครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับบนเนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวาครับอยู่ในตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ได้ที่สวยๆวิวภูเขาครับ ต้นไม้นะครับหนาๆเลยนะเยอะๆเลยเป็นไม้ผลนะครับ ภายในแปลง มะม่วงพันธุ์ทองดำโบราณนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตครับหน้ากว้างประมาณ 37 เมตรนะครับ โดยประมาณบวกลบนะครับ ราคาเจ้าของขายที่6,500,000 บาท ราคานี้เนี่ยรวมโอนด้วยนะครับแปลงที่ดินเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 โฉนดครุฑแดงถูกต้องเหมาะมากครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อไว้ปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับหรือทำลานกางเต็นท์สามารถติดต่อนะครับ เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0923537788 นะครับได้บรรยากาศสวยๆแบบนี้เลย นี่ฮะ บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นต้นไม้เยอะนะครับ วันนี้เบลและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ คอยติดตามกันว่าจะพาไปชมบ้านสวยที่ดินสวยหลังไหนแปลงไหนกันต่อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ